พ้อกอผักหวานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดหน่อไม้ ว่าไปลองย่างไปหม่องจุดใหม่เบิ่ง บ่ค่อยมี มีแต่หน่อน้อยๆ จ้ะ น้อยๆ เหี่ยวๆ ฝนก็บ่ตก หน่อไม้เหี่ยวเบิดแล้ว แห้งเบิดแล้ว หมู่เขาเจ้ามานำหลายๆ มื้อนี้นะ เขาเจ้าว่าบ่พ้อหน่อไม้ เขาเจ้าก็เลยคืน โง่คืนไปทางอื่นแล้ว จักว่าไปทางใด เอิ้นหาก็บ่ได้ยิน ต้องใส่คืนไปทางฝั่งพุ้นเนาะ เข้าไปทางมอ มอข้อ อันนี้ก็กอผักหวานนี่เนี่ย มันคือบ่ปง ได้ผักหวานแล้วจ้า มื้อนี้นะ เดี๋ยวเอาใส่หม้อ ไปจ้าพี่น้อง ไปหาหม่องอื่น อู้ ห้องก็สิมาพ้อป่าหน่อไม้จ้าพี่น้อง ย่างจนไปปีน <laughs> หน้าผาอยู่ อุ้ย แต่ว่าทางห้องพี่นั่นยาวเหี่ยวหลายแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อ เอาบ้องมันเนาะ บ่มีคนมา หน่อไม้ก็เลยได้ยาว ฝนก็ไม่ตก หน่อไม้แห้งหมดแล้ว นี่ค่ะ มีแต่อันยาวๆ เสียงจักจั่น มีแต่หน่อเหี่ยวๆ ยังบ่เต็มตะกร้าเลยจ้า มื้อนี้นะ แต่ว่าก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ย่างสิโค้งกลับแล้วจ้ะ นั่งเซาฮ่มก่อน มื้อนี้แดดแฮง แดดแฮงกว่าเมื่อวานอีก ปุ่นลูกสาวบ่เอิ้นมาก็บ่อยากมาอยู่ เพิ่นว่ายังมีอยู่ หน่อไม้อยู่หั่นอยู่ อยู่แต่ไหนที่มันบ่มาจ้าเที่ย ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ปอกบ่ทันได้เสร็จดอกจ้ะ แต่ว่าปอกพอได้แกงก่อน ก็เลยเอามาแกงจ้า เอามาแกงหน่อไม้กินฮ้อนๆ ตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง ถ้ามาคอยชมเลยจ้า ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ แกงหน่อไม้เฮามื้อนี้นะ
ตรงนี้มันคอยโพด มาเปิดไหม เปิดได้บ่ ไม่ใช่ว่าใหญ่พอได้ใส่นี่ก่อน ติดตุกไว้กินก่อน
อันนี้ก็เป็นผักสะแหยะเด้อจ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิฮู้จักบ่ เป็นผักสะแหยะเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้อะจ้า แกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่กินนะจ้า แต่ว่าบ้านไทเลยนี่มักจ้า แกงใส่ เอาใส่แกงแล้วมันสิมีกลิ่นหอมๆ ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนี่จ้าพี่น้อง งามงาม ก็มีเพื่อนบ้าน ก็มีพี่น้อง แล้วก็คนใกล้เคียงเพิ่นก็มาเก็บไปกิน ไปใส่แกงหน่อไม้อะจ้า ผักอีตู่ ใบแมงลักเนาะ ปลูกไว้หลาย ไทเลยปลูกไว้อะจ้า ต้นพริกจ้า ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮาก็กำลังเดือดได้ที่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ย เป็นตาแซ่บจ้า ฮ้อน มื้อนี้ไทเลยก็หุงข้าวเจ้า ไปกินกับแกงหน่อไม้อีกจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ซดแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตาแซ่บคักจ้า น้ำปลาหยอดจักหน่อยนะ พอแล้ว มันสิเค็ม พริก ตักใส่ถาดไป แกงหน่อไม้เฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เบิ่งนะจ้าหน้าตา เดี๋ยวเฮาตักไปกิน ตักใส่ผ้าถาด จะค่อยตักง่ายๆ จ้า แกงหน่อไม้ ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า มื้อนี้ไทเลยก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า เมื่อยหลาย ขอบคุณมากๆ เลยที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ